ผลมวยโลกไจเม่มุนเกีย อิริกบาซินยาน ผลปรากฏว่าไจเม่มุนเกีย เอาชนะน็อกอิริกบาซินยานไปได้ในยกที่ 10 สำหรับรูปเกมการชก เริ่มเกมยกแรก ทั้งสองฝ่ายยังคง footwork ดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่ ช่วงท้ายมูลเกียเดินรุก มีการยิงหมัดบ้าง แต่ไม่โดนจังๆ ยกที่ 2 เป็นทางมูลเกียเดินเร็วขึ้นและออกหมัด 1-2 ใส่ทางบาซินยาน แต่ก็ไม่เป็นผล ยกที่ 3 มูลเกียเดินรุกเร็วขึ้นกว่าเดิมพร้อมพยายามต้อนบาซินยานเข้ามุม แต่ยังไม่มีหมัดที่โดนจังๆ ยกที่ 4 ยังเป็นฝ่ายมูลเกียเดินรุกไล่เข้าใส่ มีการยิงหมัดอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่เป็นผล ส่วนบาซินยานพยายามดักต่อยบ้าง ยกที่ 5 ก็ยังเป็นมูลเกียที่เดินรุกเข้าใส่บาซินยาน แต่บาซินยานเองก็พยายามจะไม่ถอยมาก มีดักยิงหมัดเข้าใส่มูลเกีย ยกที่ 6 มูลเกียยังเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาบาซินยาน และมีจังหวะที่มูลเกียยิงหมัดสวยๆอยู่บ้าง เรียกเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆ ยกที่ 7 มูลเกียได้ยิงหมัดสวยๆเข้าอย่างจังทำให้อิริกบาซินยานถึงกับหยุดไปเลยทีเดียว แต่ก็ไม่สามารถส่งบาซินยานลงไปนอนได้ ยกที่ 8 มูลเกียยังคงเดินหน้ายิงหมัดเข้าใส่บาซินยาน แต่บาซินยานเองยังอดทนได้ ยกที่ 9 ก็ยังคงเป็นมูลเกียที่เดินรุกกดดันบาซินยานอยู่ฝ่ายเดียว เข้ายกที่ 10 ทางบาซินยานพยายามจะเป็นฝ่ายรุกบ้าง แต่ก็โดนหมัดสวนของมูลเกียและหลังจากนั้นมูลเกียก็ไม่ปล่อยโอกาสหลุดลอย เขาเดินรัวหมัดเข้าใส่ทางอิริกบาซินยานจนร่วงลงไป และสามารถเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 10 นั่นเอง